สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel My X Farm นะครับผมกับรายการเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ครับผมวันนี้เราจะนำเกร็ดความรู้มาฝากพี่น้องชาวเกษตรนะครับผมในการดูแลต้นไม้หรือสวนของเรานะครับผมก็ สวนของเราก็อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับแล้วเราก็ยังมีงานประจำทำอยู่ที่ปากช่องนะครับทำให้การดูแลสวนก็ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่เนี่ยการรดน้ำดูแล ต้นไม้มันก็จะทำได้ยากแต่เรามีเทคโนโลยีนะครับมีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเราในการ รดน้ำต้นไม้นะครับทุกวันเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรายังทำงานประจำอยู่แต่เราอยากจะทำสวนไปด้วย จะมีวิธีการไหนที่ไม่อยากจะจ้างคนเราก็ใช้เทคโนโลยีมาร่วมนะครับผม เราก็ได้ทดลองทดสอบมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เราก็อยากจะมาแนะนำนะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรได้ เรียนรู้แล้วก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับผมเราใช้เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือ ก็ จะเป็นเขาเรียกว่า สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์แล้วกันจะเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์เขาจะทำหน้าที่ มีทั้งเปิดปิด ผ่านมือถือ ผ่านสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางไกล หรือจะเป็นการตั้งเวลาได้นะครับตั้งเวลาได้สี่ช่องเราก็สามารถตั้งเวลาได้เลยจะรดกี่โมงปิดกี่โมง ช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นได้หมดครับ ไม่ว่าพืชของเราจะต้องการน้ำทุกๆเช้ากลางวันเย็นหรือจะต้องการน้ำแค่วันละครั้งเราก็สามารถตั้งเวลาเจ้าอุปกรณ์นี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าอุปกรณ์นี้แล้วเราก็จะมาอธิบายถึงอุปกรณ์ เจ้าตัวนี้นะครับว่ามันทำหน้าที่อะไรยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์กันครับจะไปชมอุปกรณ์นะครับโรงเรือนนี้นะครับผมโรงเรือนเป็นโรงเรือนเมล่อนนะครับ เราก็ได้วางระบบน้ำแล้วก็ นี่ครับน้ำเราเป็นระบบไอหมอกนะครับผม ระบบไอหมอกเราก็จะเปิดปิดผ่านเจ้า ชุด สวิตช์สั่งงาน อิเล็กทรอนิกส์นี้นะครับผมผ่านอินเทอร์เน็ตแต่เราก็จะตั้งเวลานะครับให้เขารดเป็นเวลาเอาก็ ชุดนี้ที่เห็นเหี่ยวๆนี้คือเราทำหวานแล้วนะครับเราจะตัดภายในอีกสามวันนะครับผมเราทำหวานแล้วอ่า ใบมันก็จะแห้งเหี่ยวอย่างนี้แหละทีนี้ลูกเขาจะหวานเจี๊ยบเลยอีกสามวันเราก็จะตัดส่งลูกค้านะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดนี้นะครับเนี่ยเราไม่ได้มาดูแลเลย เราดูแลผ่านตรงไหนนี่ครับผมเรามีระบบกล้องวงจรปิดนะครับผมเพื่อที่จะดูแล ดูความเจริญเติบโตของต้นไม้ของเรา อ่า บางทีบางครั้งเราไม่ได้มีเวลาแต่เราอยากจะปลูกเราก็สามารถทำได้แล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตู้ควบคุมกันครับผม อ่าอันนี้จะเป็นตู้กันน้ำนะครับ นี่ตู้ควบคุม ก็อุปกรณ์หลักก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ผมจะเป็น อ่า Sonoff นะครับ เป็นยี่ห้อของเขา เขาคือเอ่อเปรียบเสมือนกับสวิตช์นะครับ เนี่ยเขามีสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว เขามีสวิตช์สี่ตัวนะครับผม อ่า โดยการรับไฟ อ่า input ป้อนวงจรเขาก็คือเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ส่วนสวิตช์ตัวนี้เราจะเอาไฟ ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้มาควบคุม เอาเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปจ่ายกับ อ่า พวกวาล์วอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ วาล์วอิเล็กทรอนิกส์ของเราเราใช้เป็น solenoid valve นะครับ นี่ก็คือวาล์วอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี อ่า วาล์วอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรก็คือ อ่าเขาจะมีขดลวดอยู่ภายในนะครับ พอปล่อยไฟเข้าไปปุ๊บขดลวดทำงานจะเกิดสนามแม่เหล็กดึง ดึงเจ้าอ่าเหล็ก ให้มันเปิดวาล์ว เปิดวาล์วทำให้น้ำไหลผ่าน มันก็เหมือนกับไอ้ตัวเนี้ยเป็นวาล์วน้ำนะครับผม แต่เราไม่ได้เอามือหมุน แต่เราใช้อ่าไฟฟ้าเป็นตัวเปิด อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวาล์วอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม solenoid valve อ่า ข้างในเขาจะเป็นขดลวดครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำดึงเหล็กขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดวาล์วน้ำให้น้ำไหลผ่าน พอน้ำไหลปุ๊บมันก็จะไป อ่าสู่หัวสปริงเกอร์ต่างๆ อ่า นี่นะครับผม ตัวนี้ ติดตั้งได้สี่โซนนะครับ ก็คือเราสามารถใช้อ่า solenoid valve ได้สี่ตัวนะครับ เราจะแบ่งเป็นโซนโรงเรือน โซนผัก โซนต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เราจะลากสายออกไปใช้งานนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่สอง channel นะครับผม สอง ช่อง เพื่อที่ควบคุม solenoid valve ของเรา ก็ควบคุมในโรงเรือนตัวนี้หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าโซนด้านนอกนะครับ เป็นแปลงผักข้างนอกนั้นอีกหนึ่งตัว เราสามารถตั้งเวลา ได้อิสระเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งเปิดปิด อ่า channel หนึ่งกี่โมง ปิดกี่โมงอ่า แล้วก็ไปเปิดอีกทีกี่โมง ปิดกี่โมงอันนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นอ่าตัวแปลงไฟนะครับ เราเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามาปุ๊บ เราก็จะผ่านตัวแปลงไฟนะครับ เพื่อที่จะมาเข้า สวิตช์แต่ละตัวนี้นะครับผมเพื่อให้เป็นไฟ ดี ซี ไฟ ดี ซี มีความปลอดภัยนะครับผมเขาจะไม่ช็อตไม่ดูดเราเวลาไฟรั่วไฟ เวลาไฟรั่วตามตัว solenoid valve นะครับ มันก็จะไม่เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับผมก็ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ที่ไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ ไฟบ้านเราเข้ามาก็จะมาเข้าตัว สวิตช์ ควบคุมผ่าน Wi-Fi ผ่านอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับผม แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ก็จะไปสั่งงาน ให้เปิดสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกทีหนึ่ง อ่าสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จะใส่ solenoid valve เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเปิดวาล์วให้น้ำมันไหลนะครับผม อันนี้ก็คือหลักการคร่าวๆนะครับ ก็คือ อ่าไฟ เอ ซี เข้ามา ไฟ เอ ซี เข้ามาเข้ามาที่ตัวสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้สามารถ อ่ามีทั้งหมด สี่ สวิตช์อ่า สี่ สวิตช์ สี่ ตัวสามารถตั้งค่าแยกอิสระของแต่ละตัวได้เลย แล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งไฟ ดี ซี ไฟ เอ ซี นะครับ ฝั่งที่เป็นสวิตช์ทั้งหลายเพื่อที่จะไปขับ solenoid valve ของเรา นะครับผม อันนี้ก็คือตัวนี้เราก็แค่เราอยากจะใช้เป็นไฟ ดี ซี เราก็เลยเอาตัว switching อ่าเราก็เอา switching มาแปลงนะครับผมจากไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี นะครับ เราจะผ่านตัว switching เพื่อที่จะมาจ่ายไว้ที่สวิตช์แต่ละตัวเพื่อที่จะไปเลี้ยง solenoid valve เพื่อให้เปิดปิดน้ำให้เรานะครับ หลักการก็มีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะเขียนไดอะแกรมให้ดูนะครับผม ไฟเข้ามาปุ๊บ แล้วก็มารอที่สวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเรากดสั่งงานเปิดปั๊บเนี่ยสวิตช์ก็จะต่อปุ๊บ มันก็จะไปเหมือนไปเปิดวาล์วน้ำให้เราแค่นั้นเอง ข้อ ข้อที่ต้องอันนั้นก็คือปั๊มน้ำนะครับ ควรที่จะเป็นทำให้มันเป็นปั๊มอัตโนมัติ พอเราเปิดวาล์วปั๊บ ปั๊มน้ำจะได้ทำงานเลยอ่าปั๊มน้ำทำงานแล้วก็ดึงน้ำมาให้เรา อ่าเจ้าสวิตช์นี้สามารถเปิดแบบ manual ได้นะครับ คือเราสามารถมาเปิดที่ตู้ได้เลย นี่เห็นไหมครับผม อ่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ นี่ก็คือเราสามารถเปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลย อันนี้คือไฟสถานะตอนนี้ก็คือเชื่อม Wi-Fi อยู่นะครับ เชื่อม Wi-Fi ออนไลน์อยู่ นั่นเอง เราสามารถสั่งงานได้ทั่วประเทศครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะลองกดเปิด อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็ก็จะเป็น ตัวนี้เลย solenoid valve ตัวนี้ เขาก็จะควบคุมนี่ครับ พวกห้องนี้ทั้งห้องเลย เป็นโรงเรือนนี้ทั้งโรง อ่าเดี๋ยวเราจะเปิด พอกดเปิดปุ๊บ ไฟสถานะตรงนี้จะขึ้นนะครับ นั่น ปักเขาให้แล้ว นี่ตอนนี้ทำงานแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับผม อ่า ตอนนี้ก็คือโรงเรือนเราทำงานแล้ว เราสามารถตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับ ว่าจะให้เขาเปิดกี่นาที แล้วให้เขาปิดอัตโนมัติ เผื่อบางครั้งบางทีเราลืม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวปิดก่อนเปียก โอเค ปิดก็กดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง ปักเขาให้ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย นี่ เราก็สามารถนำไปตั้งเวลาที่จะรดแปลงผักรดต้นมงต้นไม้เราได้เลยครับ ว่าจะให้เขารดวันละกี่รอบ รอบละกี่นาที โดยที่เรายังทำงานอยู่ที่อ่าที่ทำงานหรืออยู่ที่บ้าน เรานึกได้ว่าโอ้โหสวนเราอยู่ที่นู่นยังไม่ได้รดน้ำเราก็กดสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาของแอปพลิเคชันครับผม อ่าการทำงานเขาจะมีแค่นี้ เดี๋ยวไปดูหน้าตาแอปพลิเคชันกัน โอเคครับ แอปพลิเคชันของเขานะครับ จะชื่อ eWeLink นะครับผม มุมบนขวาสุดที่เราวงไว้นี้ครับผม นี่คือแอปพลิเคชันของเขา เราจะกดเข้าไปครับ นี่ พอกดเข้ามาปั๊บ นี่เขาจะแสดงสถานะ เราตั้งชื่อไว้ว่าสวนผักนะครับผม เขาสามารถใส่ได้หลายอุปกรณ์เลยนะครับ เพิ่มจากเครื่องหมายบวกด้านล่างตรงกลางนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ก็คือสี่ Channel นะครับ เหมือนในตู้เลยเห็นไหมครับ เขาจะควบคุมสี่ Channel แล้วเป็นภาษาไทยด้วย เราก็กดเข้าไปดู นี่เราสามารถขยายขึ้นมาได้นะครับ อ่าทีนี้ อันนี้ก็คือปุ่มเปิดของเขานะครับผม ถ้าเราอยากกดสั่งงานอ่าเปิดน้ำนะครับ เราก็กดที่สวิตช์ได้เลยปั๊บเขาให้ นี่ก็คือเปิดแล้วครับผม ตอนนี้สวิตช์เปิดทำงานเป็นที่เรียบร้อย ปั๊มน้ำก็ทำงานนะครับ ตอนนี้สมมติเราอยู่กรุงเทพมหานครเราอยากสั่งรดน้ำที่เชียงใหม่ก็ทำงานได้เลยนะครับผมผ่านอินเทอร์เน็ตตัวนี้เลย ถ้าเราอยากปิดเราก็กดปิดครับผมปั๊บน้ำก็หยุดทำงานเห็นไหมครับ ง่ายๆครับผมเราก็สามารถอ่ามีตารางเวลาที่เราอยากจะ ตั้งเวลาเขาว่ากี่โมงให้เขาเปิดน้ำกี่โมงให้เขาปิดน้ำนะครับ ก็มาดูครับนี่เขาจะเขียนไว้ครับนี่ตั้งแต่อันแรกเลย ช่องทางหนึ่งก็คืออ่าสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับผมเปิดเปิดทุกวัน เปิดตอน เวลาเท่าไหร่ สิบสอง ชั่วโมงอ่าก็คือ สิบสอง นาฬิกา ก็คือเที่ยงของเราเนี่ยเอง อ่าเขาจะให้เราเลือกดูนะครับนี่เราจะเปิดวันไหนปิดวันไหนเราก็เลือกวันได้เลย อันนี้ผมติ๊กทุกวันนะครับ เพราะต้นไม้เราต้องกินน้ำทุกวัน แต่เราจะเปิดแค่วันละครั้งแล้วรดชุ่มๆไปเลยนะครับผมอ่าพอเราตั้งค่าอ่าทำซ้ำๆนี่เราเลือกหมดแล้วปั๊บบันทึกไปที่เรียบร้อย อ่าเราก็จะบันทึกไปแล้วนะครับว่าให้เขาเปิดตลอดนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวกลับไป อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่าอันนี้ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เป็นการอ่าตั้งเวลาเขานะครับ ไอ้เขาเขียน เจ็ดแปด ชั่วโมงนี้มันไม่ใช่นะครับ เป็นอ่าจริงๆหน่วยเป็นนาฬิกาก็คือหก หก ชั่วโมงก็คือช่วงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้านะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าเราตั้งให้เขาลดตอนเที่ยงนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงอากาศร้อนมากทำให้เราต้องลดน้ำเพื่อให้ลดอุณหภูมิลงนะครับ ต้นไม้เราจะได้ไม่ร้อนเกินไป ก็จริงๆต้องลดนานๆนะครับ ถ้าลดเบาๆบางๆ หรือไม่นานมาก จนดินมันไม่ได้แฉะ ลึกมันจะทำให้เหมือนการต้มต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลดอย่างต่ำก็คือ ยี่สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอ่า ก็เขาก็จะให้ เลือกนะครับว่าจะเป็นเที่ยงนี้เปิดหรือปิด เราก็ตั้งไปที่เปิดเรียบร้อยครับผม ช่องทางเขาก็จะให้เลือกมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็เลือกไปแล้วว่าเป็นช่องทางที่หนึ่งนะครับผมโอเค นี่ก็คือเป็นการตั้งเปิดนะครับผม แล้วเราจะมาดูอ่าโหมดที่สองนะครับ เราตั้งเปิดอยู่ที่เที่ยงนะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เราจะมาดูโหมดที่สอง ช่องทางที่สอง คือสั่งให้เขาปิดนะครับผม สั่งให้เขาปิดก็อ่าโอเคทำซ้ำนี่เราก็ตั้งทุกวันเหมือนกัน เสร็จแล้วก็อ่าโหมดเหมือนกันครับ เลือกนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เมื่อกี้เราตั้งเปิดที่ สิบสองอ่าเราปิดที่ สิบสอง เราอยากเปิด สามสิบ นาทีหันมาดูอ่าทางขวามือนะครับนี่ที่ผมเลื่อนนี้ก็คือเป็นนาทีนะครับผม เราอยากให้เขาเปิดกี่นาทีอ่าโอเค เปิดสัก ยี่สิบ นาทีพออ่า นี่ก็คือตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะให้มาดูอ่าเพิ่มการดำเนินการ เมื่อกี้เราตั้งเปิด อันนี้เราก็ตั้งเป็นปิดนะครับผมอ่าพอกดเรียบร้อยแล้วก็กลับไป แล้วช่องทางที่เขาให้เลือกก็อ่าช่องทางที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เราก็จะได้อ่าคำสั่งที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ คือเจ้าตัว สิบสองนาฬิกาเปิด แล้วก็ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นตัวปิดนะครับผม โอเค นี่ก็ เสร็จสิ้นในช่องที่หนึ่งก็คือเหมือนสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีสวิตช์อยู่สองตัว สวิตช์ตัวที่สองอ่าอันนี้ก็ทำเหมือนกันเลย แต่อันนี้เราตั้งที่แปดโมงนะครับผมแปดนาฬิกาก็คือช่วงแปดโมงเช้านั่นเอง ให้เขาเปิดอ่าให้เขาเปิดนี่เห็นไหมครับ ให้เขาเปิด แล้วก็อยู่ช่องไหนช่องทางที่สอง เพราะว่าอ่าสวิตช์เราใช้เป็นสวิตช์ที่สองในการเปิดสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดู ช่องทางที่สอง มาดูเวลาที่เราปิดก็คือเก้านาฬิกานะครับผมเก้าโมงเช้านั่นเองทำซ้ำแล้วตั้งค่าเป็นปิด โอเค ช่องทางที่สองเรียบร้อย เห็นไหมครับผมนี่ก็ได้สอง คำสั่งแล้วนะครับ ว่าเราจะให้เขาเปิดตอนไหนปิดตอนไหน ถ้าเราอยากจะตั้งอันอื่นอีกเราก็สามารถไปเลือกได้เลยครับ นี่ปุ๊บ เราก็ไปทำช่องทางที่หนึ่ง อีกทีหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ จริงๆผมจะกดบันทึกแต่ว่ามันติด ถ้าเรากดบันทึกก็จะตัดบันทึกหน้าจอออกโอเคเนี่ยเราสามารถจะตั้งกี่ครั้งก็ได้ครับผมว่าให้เขาเปิดเขาปิดภายในหนึ่งวันนะครับผม อ่าเห็นไหมครับเทคโนโลยีสมัยนี้ถ้าเรารู้จักนำมาประยุกต์ใช้งานเราก็ ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นครับแล้วเราก็สามารถดูแล งานของเราได้หลายๆอย่างหลายๆงานในเวลาเดียวกัน ถึงแม้เราจะไม่ได้เดินทางมานะครับผมในสถานที่นั้นๆเราก็สามารถดูแลต้นไม้ของเราได้ โอเคครับ อ่าเห็นไหมครับผมนี่ก็คือข้อดีของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับถ้าเกิดเรา รู้จักนำมาประยุกต์ใช้งานกับอุปกรณ์ของเรานะครับผมมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับผมก็ อาทิตย์หนึ่งเรามาที่สวนเราครั้งหนึ่งก็ค่อยมาดูว่าเราควรที่จะใส่ปุ๋ยหรือยังหรือเราควรที่จะ กำจัดวัชพืชอะไรหรือเปล่าเราควรที่จะเพิ่มการรดน้ำตอนไหนบ้างหรือไม่อ่าเราก็ดูการเปลี่ยนแปลงผ่านเจ้ากล้องวงจรปิดได้เลยนะครับผมเราก็ติดไว้ที่ไร่ที่สวนแล้วเราก็เอาเจ้า Wi-Fi มาปล่อยไว้ที่สวนของเรานะครับผมก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับต้นไม้นี้ เราไม่ได้ดูแลเป็นประจำนะครับเราใช้เทคโนโลยีในการดูแลนะครับผมนี่มันหวานญี่ปุ่นของเรา งามมากแล้วก็เจ้าแบล็คเบอร์รี่นะครับตัวนี้แบล็คเบอร์รี่ทดลองปลูกนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้ผลดีไหมเพราะว่าในห้องนี้ก็ร้อนพอสมควรครับเพราะว่าของเราทำเป็นโรงเรือนแบบปิดเลย อ่าข้างๆไม่ใช่มุ้งนะครับจะเป็นอ่า พลาสติกโพลิเมอร์นะครับผม อ่าเราจะปิดเลยนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นลมค่อนข้างที่จะเข้าไม่ค่อยได้ แต่จะทำให้ในโรงเรือนนี้ก็ มีความชื้นสูงพอสมควรก็เหมาะกับต้นไม้บางกลุ่มครับ บางกลุ่มเขาก็ไม่ชอบนะครับผมก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปว่าตัวไหนชอบไม่ชอบ ก็มีข้อดีคือโรงเรือนแบบนี้เวลาฝนตกครับ ฝนจะไม่สาดเข้ามาทำให้เชื้อโรคที่มากับละอองฝนก็ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชต่อผักต่อผลไม้ของเรานะครับผมก็ค่อยๆเรียนรู้ในการทดลองเอา พืชมาปลูกข้างในโรงเรือนดูครับว่าอันไหนเขาชอบอันไหนไม่ชอบอ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในการแนะนำเทคโนโลยีในการนำมารดน้ำนะครับ หากเราไม่ได้ไปที่ไร่ที่สวนเรายังทำงานอยู่แต่เราอยากจะดูแลรดน้ำในไร่ในสวนของเราก็ผ่านเจ้าเครื่องนี้ได้เลย เพราะว่าสมัยนี้คนดูแลไร่สวนก็หายากพอสมควรแล้วก็ ค่าจ้างอะไรก็ถือว่าแพงพอสมควร เพราะฉะนั้นอะไรที่เราประหยัดได้ในการลดต้นทุนในการดูแลสวนของเราเราก็เอามาทำครับผมมันก็ช่วยให้เราสะดวกยิ่งขึ้นครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรที่เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยให้การทำสวนทำไร่ของเราง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะเอามาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ